สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง longdoo ของเรานะครับ ก็ มาแนะนำสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ แล้วก็ ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว แอลกอฮอล์ยี่ห้อ สบายนะครับ ซึ่งเป็นสูตรน้ำขนาด 1 ลิตร เป็นแบบ food grade นะครับ สำหรับแอลกอฮอล์แบบ food grade นะครับ หลายๆท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ซึ่งผมเองก็จะบอกกันคร่าวๆสั้นๆ ในความหมายนะครับ แอลกอฮอล์ food grade ก็คือเป็นแอลกอฮอล์ที่ สามารถ จะทานได้นะครับ ซึ่งเมื่อเรานำมาล้างที่มือนะครับ ก็สามารถที่จะหยิบกินสิ่งของต่างๆ ได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องล้างน้ำซ้ำนะครับ เช่นจะหยิบกินขนมข้าวเหนียว หมูปิ้งต่างๆนะครับ ก็หยิบใส่ปากได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องกลัวเชื้อโรคนะครับ ซึ่งยี่ห้อสบายนี่ก็เป็นแอลกอฮอล์ 75% นะครับ แค่นี้ก็เพียงพอกับการฆ่าเชื้อโรคได้ถึง 99.99% แล้วนะครับ ซึ่งประโยชน์ของแอลกอฮอล์ food grade นอกจากนี้ก็ยังนำไปพ่นในภาชนะจานชามช้อนต่างๆนะครับ เป็นการฆ่าเชื้อโรคก่อนรับประทานอาหารกันได้นะครับ แล้วก็แอลกอฮอล์สูตรน้ำยี่ห้อสบายนี้ก็มีอยู่หลายกลิ่นนะครับ ผมก็ได้ลอง เป็นกลิ่นมะลินะครับ ก็หอมดีหอมอ่อนๆนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีกลิ่นชมพูกุหลาบ กลิ่นเขียวแอปเปิ้ล กลิ่นใสมิ้นท์กลิ่นส้มพีชกลิ่นม่วงลาเวนเดอร์ สูตรยูคาลิปตัส แล้วก็สูตรแป้งเด็กนะครับ มีให้เลือกกันตามใจชอบนะครับ ช่องทางการจำหน่ายก็อยู่ใน Shopee นะครับ เพียงแค่ค้นสบายก็จะเจอแล้วนะครับ แอลกอฮอล์สูตรน้ำแบบเติม 1 ลิตรนะครับ เป็นแอลกอฮอล์ food grade แท้ๆนะครับ ผมได้ลองใช้มาแล้วเกือบจะหมด 1 ลิตรแล้วนะครับ แล้วก็ ถัดไป ใน จากนี้ก็คงจะซื้อกลิ่นอื่นมาลองบ้างนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ประหยัดที่สุดและก็ถูกสุดใน Shopee แล้วนะครับ ตอนนี้สำหรับแอลกอฮอล์แบบ food grade นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ยี่ห้อสบายนะครับ ใช้แล้วมือไม่แห้งนะครับ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะครับ ฉีดแล้วก็แห้งเร็วทันใจนะครับ หยิบทานอะไรก็สะดวกสบายโดยไม่ต้องหาน้ำมาล้างซ้ำให้เสียเวลานะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากจะใช้ก็ ลองหามาใช้กันดูนะครับ แอลกอฮอล์ สูตรน้ำแบบเติม 1 ลิตร ยี่ห้อสบาย แบบ food grade นะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า มีอะไรดีๆก็จะมาแนะนำกันเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ